สวัสดีค่ะ จากร้านทีเจตลาดไทเกษตรยนต์นะคะ วันนี้เราขออนุญาตพูดคุยกันเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานตัวตะแกรงดาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันช่วงนี้พวกพี่ๆสอบถามกันมานะคะ เกี่ยวกับงานตัวตะแกรงดาวค่อนข้างจะเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ พยายามจะ แจ้งข้อมูลแต่เราก็แจ้งข้อมูลเดิมๆว่าตัวข้าวค่ะ มันต้องโตไม่เกิน9ไอความยาวโทษทีค่ะ ความยาวโตไม่เกิน ยาวไม่เกิน9 มิลนะคะ 8-9 มิลนี่สามารถนำออกได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า ข้าวนกมันไปใกล้เคียงกันกับข้าวดีมาก มันก็จะไม่ออกนะคะ ก็อันนี้จะเห็นว่าตัวข้าวนกค่อนข้างจะเยอะมากนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะหลากหลาย ความเปอร์เซ็นต์ในการที่ดูแล้วค่ะ มีความใกล้เคียง9ถึง10 อยู่9ถึง10 มิลอยู่นะคะ ในเรื่องของความยาว ความโตก็ค่าเฉลี่ยในกองนี้อยู่ที่ประมาณสัก2มิล3นะคะ ถึง2มิล6อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวจะทำการ test คัดให้ดูนะคะ ก็สำหรับพวกพี่ๆนะคะ อันนี้คือข้าวมาจากพี่ลูกค้าเลยนะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาด ร่อนใดๆก่อนเลยนะคะ ก็ อันนี้ก็เมื่อสักครู่ก็ ลองไปแล้วรอบหนึ่งแต่อันนี้จะเพิ่มเติมให้ดูนะคะ ก็ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ข้าวถ้าเราไม่ใช้แปรงปัดไปปัดมานี้นะคะ ก็ถ้าใครมีเครื่องเคาะอยู่แล้วมีเครื่องอยู่แล้วนะคะ เครื่องเขย่าอยู่แล้วนะคะ ก็เข้าเครื่องเขย่าได้เลยนะคะแล้วก็อย่าตั้งไปในแนวของการไหลเอียงในช่วงของข้าวออกอะค่ะ ให้มันเทมากให้มันเป็นแนวระนาบมากที่สุดนะคะ ก็คือช่วงไหลข้าวอย่าไปเทมาก ถ้าเครื่องมันตั้งเทอยู่ก็ให้ปรับตรงสายพานหรือไม่ก็ง่าย ๆ ก็คือใช้ หาอะไรนะคะวางเข้าไปใต้เครื่องนะคะ ไม้หรือแท่นหรือใดๆก็แล้วแต่นะคะ ให้ตัวข้างหน้าเครื่องนะคะ ที่ไหลข้าวมีความสูง เพื่อที่จะมองแล้วให้มันอยู่ในระนาบเดียวกันไม่เทมากจนเกินไปนะคะ ตรงช่วงข้าวออกอะค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวตะแกรงดาวนี้นะคะ เราไม่ติดว่าจะไปใช้กับเครื่องใครใด ๆนะคะ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้หรือ ไปทำเครื่องใช้เพิ่มเติมเองได้เลยนะคะ ตะแกรงดาวนี้เราทำทางร้านทีเจตลาดไทเกษตรยนต์นะคะทำมาพวกพี่ๆแด่พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่งบไม่มากนะคะแต่ต้องการคัดในส่วนของตัวข้าวนกหรือข้าวพันธุ์หรือข้าวสั้นหรือข้าวไก่นี้นะคะ ตัวข้าวเล็กๆสั้นๆเนี่ยส่วนใหญ่เห็นเอาไปทำข้าวไก่กันแล้วขายดีนะคะ ไอตัวข้าวที่มีปัญหานี้ค่ะ ก็ในเรื่องของการตั้งเครื่องแล้ว แต่ถ้าใครเป็นเครื่องเขย่าอยู่ก็ เครื่องเขย่าแบบมอเตอร์เขย่าเกาะสั่นนะคะ ก็จะดีในระดับหนึ่งเหมือนกัน แต่อย่าให้งานมันไหลเทลงไปมากนะคะ ก็ถ้าเรามีแปรงเราก็ใช้แปรงนะคะ แปรงไปเรื่อยๆได้นะคะ แปรงไว้เรื่อยๆได้ นี้พวกพี่ๆเอาแปรงไปใช้ทาสีกันหมดแล้ว แปรงเทสหายไปหมดแล้ว ก็จะได้ยินเสียงข้าวนะคะ เม็ดสั้นตกลงเป็นระยะระยะนะคะ แต่ถ้าเราเข้าเครื่องร่อนหรือเครื่องเขย่านะคะ เราก็ตั้งให้สโตรกชักมัน สั้นๆนะคะ มันจะเป็นเหมือนการที่เราเขย่าหรือเราตบนี้นะคะ เราจะให้ดูว่า ถ้าเราใช้ตัวมอเตอร์เขย่าหรือวิธีการเคาะแบบนี้นะคะ ตัวงานจะลงได้ดีมากกว่านะคะ แต่ถ้าเวลาเราตั้งเครื่องก็ ตั้งรอบให้มันสโตรกมีการเขย่านะคะ มีความเขย่าเยอะๆนะคะ สั่นแรงๆเร็วๆนะคะ แต่ทางออกอย่าเทมากนะคะ ก็ตั้งให้มันอยู่ในแนวระนาบนะคะ ก็ตัวข้าวสั้นนะคะ ก็จะตกลงด้านล่างนี้เยอะเลยค่ะ ตรงนี้ในส่วนของตรงที่เราคัดไปสักพักนึงนะคะ ก็ตัวข้าวที่มีความยาวนะคะ เกิน 10 มิลนะคะ ก็จะอยู่ข้างบนนะคะ แล้วตัวข้าวสั้นนะคะ ก็จะลงมาอยู่ด้านล่างนี้นะคะ อันนี้จะเคาะง่ายๆเลย เคาะกันกับตัวตะแกรงวางบนกะละมังนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อเราเคาะ ไปสักพักหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ใส่ประมาณครึ่งกิโลนะคะ ที่ข้าวดีจะอยู่เหลืออยู่ประมาณ1ขีด แล้วก็ตัวสัก4ขีด ก็เป็นข้าวสั้นนะคะ อยู่ในนี้นะคะ พอดี ข้าวสั้นข้าวป้อมนะคะ อยู่ในนี้นะคะ พอดีตัวไม่รู้อะไรดำ ทามือดำเลย นี่นะคะ ก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะ สำหรับพี่ๆที่ถามนะคะ ว่าทำได้จริงไหมนะคะ กับตะแกรงดาวตัว 2.5 มิล ก็ตัวนี้เราก็คัดสรรมาแล้วนะคะ ก็แต่ว่าเวลาที่พี่ๆไปทำหน้างานนะคะ อาจจะมีความไม่เข้าใจนะคะ แต่ก็บางที่บางท่านนะคะ ใช้วิธีการปรับนะคะ แล้วก็เข้าใจงานนะคะ ก็สามารถแก้ไขได้ดีนะคะ ไม่ต้องไปซื้อเครื่องตัวละหลายๆหมื่นหรือเป็นแสนนะคะ ตัวนี้เราถ้าเราทำในส่วนของงานบ้านๆนะคะ งานของเราเองนะคะ แล้วมีเวลาสักหน่อยนะคะ ก็คือทำเองได้ง่ายๆนะคะ กับตะแกรงดาว 2.5 นะคะ นี่ค่ะ ก็ออกมาขนาดนี้เลยนะคะ นั่งตบอยู่ประมาณสักนาทีหนึ่งนะคะ นาทีกว่าๆ 2 นาทีก็ได้ขนาดนี้เลยนะคะ ตัวนี้เราก็แยกจากข้าวดีข้าวดีก็ไปทำข้าวพันธุ์แล้วก็ในส่วนของตัวข้าวนี้ก็ไปจำหน่ายขายเป็นข้าวไก่ได้นะคะ ข้าวสั้นๆพวกนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีพี่ๆนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับตัวข้าวนกข้าวสั้นข้าวป้อมนี้นะคะ ก็ ที่โตไม่เกิน 9 มิลนะคะ ที่โตไม่เกิน 9 มิลก็ตัวนี้ก็กำลังห่อนะคะ ห่อจะส่งอยู่เรื่อยๆนะคะ แผ่นหนึ่งแผ่นสองแผ่น ส่งได้หมดเลยนะคะ ก็มีเครื่องเดิมอยู่แล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่องของที่ร้านนะคะ ก็ สามารถนำไปใส่อะแดปร่วมกันได้นะคะ แต่ว่าจะมีปัญหานิดเดียวคือตรงที่ว่าทางร้านนะคะ จะตัดอยู่แค่ 2 ขนาด 40x 80 เซนแล้วก็ 60 ยาว 120 นะคะ เพิ่มอีกไซส์หนึ่งตอนนี้ก็คือ 80 คูณ 120 นะคะ แล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นแผ่นไปแบบนี้นะคะ ส่งขนส่งโดยแฟลชหรือก็เคอรี่นะคะ ก็จะถึงไวนิดนึงค่ะ แต่ถ้า ลูกค้านะคะทำเครื่องใหญ่นะคะ หรือใช้ระยะที่เยอะกว่านี้นะคะ ก็ต้องสั่งเต็มแผ่นไปค่ะที่ 120คูณ2เมตร40นะคะ ตัวนั้นอาจจะต้องม้วนไปนะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ อันนี้ก็กำลังทำการห่ออยู่นะคะ แผ่นเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าหากว่าอย่างไรนะคะ เดี๋ยวถ้าเราตั้งเครื่องอีกทีนึงนะคะ ในรอบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะตั้งให้พี่ๆดูนะคะ ว่าตัวตะแกรงดาวนี้เวลาที่ไปตั้งเครื่องแล้วควรจะวางในลักษณะไหนอย่างไรนะคะ ก็คืออย่างที่แจ้งไปคร่าวๆก็คือ ถ้าข้างหน้ามันเทมากก็คืออย่าให้ข้างหน้าเทมากค่ะ อะไรหนุนนะคะ หนุนเครื่องไว้ เพื่อที่จะให้ตัวข้าวนะคะ มีเวลาอยู่กับตะแกรงอีกสักพักหนึ่งนะคะ จะได้คัดกรองตัวข้าวสั้นได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ปล่อยข้าวน้อยๆนะคะ ตอนนี้ก็มีพี่นะคะทางใต้นะคะ สั่งเครื่องที่เป็นลักษณะสี่ชั้น แล้วก็มีความประสงค์คัดข้าวนกเมื่อสักครู่นี้นะคะ ให้กันกับตัวเครื่องนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าอย่างไรก็เดี๋ยวทำคลิปเพิ่มเติมให้ดูอีกทีหนึ่งค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ